โอ้
เอา
ยังพี่ ฮะ เอายัง
เอานี่
เอายังเอาเรียกเอาโอ้ยเอาส้มเอาส้ม
นี่นี่นี่ตัวเนี้ยนี่
นี่ไปกินอันนี้
อืมมันกินไม่ได้เดี๋ยวที่ไปกินซอยจุดอก
นี่
เอาส้ม ส้มแม่ส้มแม่
อันนี้หมู
เอายัง บุย ใครเราสิใจให้ ฮะ
เปิดบางทีตอกแล้วมันบ่ได้เอาเอแล้วคนไทยบอกแก
ใครใครเราสิได้ให้
อืมอืม
โอ้ใครเราสิใจให้
อืมอืม
โอ้ยบ่ใจให้นะครับเอาของเพิ่นแล้ว
มีเงินจ่ายวัน
นั่นหาเงินมาจ่ายตายไหม
เห็นไรวะดู
แป้ง
เห็นไหมเนี่ย
หาเงินมาจ่ายตายแม่
เออไม่กินดีเนาะ
หัวหมูจ้ะ
ออมหู
ผู้ใดเป็นคนไทยเปิดบางทีตัวเราบ่ได้มาเยอะเลยคน เปิดเรียนอยู่มื้อนึง
อืม
ลุงแป้งมั้งเถอะ
ลุงแป้งนะ
แม่นแม่นคัก
ตา ลุงแป้งเอาไปจ่ายตาแม่เอาเงินใส่มาจ่าย
บ่
ว่าน่ะ
แม่น
บ้านไปทายเห็นไม่บีได้ป่ะ
เอาถามตาแม่เท่าไหร่
อืม
ถามตาไหมไปถามตา
ย่าน
เร็ว
ย่านกับเป็น ผู้เลี้ยงว่า
ไปถามตาจากบาท ไปถาม
มึงย่านเหรอ
ไปถามตาใกล้จากบาท
ย่านมึงหั่นละ
แป้ง
ไล่เอาก็น่ะ
เอาเอาได้ของแล้วถามตาแม่จากบาท
จกบาท
เช้าบาทเช้าบาท
สาวบาทใส่ละเงิน
กระเป๋าเงินว่าอยู่ใส่น้ำบาท
ฮะ
นี่เอซื้อหัวหมูอีหลีจ้ะ
โอ้ยเบิดแล้วล่ะบ่
เอา
เอ๋ใจแนวสั่นบอก
มาเห็น
บอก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  เอฟ ซี ใจเนี่ย
ไปเห็น
โอเค
โอเคแล้วเอากินมาเนี่ยกินให้เบ้างดิ
บ่มีเข่า
เอากินก้อนเนี่ยสิพาซื้อซอยจุอยู่เนี่ย
เอายังโห
โอ้ยไป เอาสักมักไร้สม <laughs> ตัวแป้ง
เอาอันนี้
ไม่กี่บ่หลายมาเขาไม่ได้มาโดนเขาขายดีเลย
เอาตัวแป้ง กินให้เบิ้งแน่สมนะ
คือจังตอนใหญ่ดีแท้ว่า
ตอนละโลยายร้อยหกสิบบาท
เห็นไหน
คอยขี้ข้านฝนตกแย่แย่อะไรเมื่อใดก็ได้
เล็บเป็นดู ว่าตลาดไทยสามปิด
แม่อยู่ เขาปิดแพ้กันคอยไปเจอเมืองท้อง
จ้า
พวกกันเวียดนามมาพวกรับจ้างกันเข็นของอ่ะปิดปิดแล้ววันนี้เขาเอาไปตรวจเขาได้ขายไปตรวจ
แป้ง
ถึงพวกเพชรถึงพวกม่วงแล้ววันนี้
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยครับ
เอาฉีดน้ำเทศบาลฉีดน้ำแล้วก็
ฟันใส่ดิ บ
เอายาฆ่าเชื้อมาฉีด
ุย ครับ บรรยากาศบ้านนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศบ้านเราอีสดชื่นแจ่มใสครับบรรยากาศน้ำเศร้า นะฝากพี่น้องครับติดตามอีกช่องทางครับเพจทีมงานบ้านนา YouTube ทีมงานบ้านนาครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่า
นี่ นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บนะจุ๊บนะ
เอาทุบเช้าบาท